ต้อกระจกพักงานกี่เดือน เสียค่าใช้จ่ายกี่บาท ไปติดต่อที่เอกชนข้างละ120,000นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้อกระจกพักงานกี่เดือน ก็ในทางปฏิบัติเปลี่ยนเลนส์เสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้น ถ้าหากเรียบร้อยดีเปิดตาก็ใช้ตาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับลักษณะงานด้วย เช่นหากเราทำงานฝุ่นเยอะๆในไซต์งานแบบเนี้ยก็อาจจะต้องเลี่ยงปลอดภัยที่สุดก็ 2 สัปดาห์ถึง 1 เดือน เพื่อระวังเรื่องของความสะอาด แต่สามารถมองเห็นใช้สายตาเล็กๆน้อยๆพอได้ แต่ถ้าจะมองไปถึงความสบายตา ตาไม่แห้ง หายแสบเคืองแบบเนี้ย ปัจจุบันตาแห้งก็พบเยอะ หากต้องรักษาตาแห้งต่อให้ดีก็กินเวลาได้ 1-3 เดือนเลยทีเดียวกว่าจะหายตาแห้งได้สบายตานะคะ แล้วเรื่องของราคาเนี่ยจริงๆแล้วต้อกระจกเนี่ยครอบคลุมในสิทธิการรักษาขั้นพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นบัตรทองประกันสังคม อันนี้เราสามารถติดต่อทำได้ไม่มีค่าใช้จ่าย ก็จะเหมาะกับคนที่อาจจะมีเวลาว่างนะคะ เพราะว่าสิทธิ